สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้จะมาถามตอบคนส่งคำถามเข้ามาเยอะมากน้องปริ้นมาให้ประมาณ 2 หน้ากระดาษ น้องก็เลยตัดสินใจว่าเราจะมี segment ที่เราเรียกว่าซุบซิบการ์ดบอล anyway ทั้งนี้นั้นก่อนอื่นเลย ถ้าสนใจการ์ดบอลจริงจัง หรือคิดว่าจะสนใจการ์ดบอลหนึ่งเลยนะ subscribe ช่อง Fanatic ออนไลน์ก่อนอยู่ข้างล่างนี้ เพราะว่าคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการ์ดบอลทั้งหมด โดยเฉพาะถ้าเป็นภาษาไทยจะลงอยู่ในช่องนี้คือ Fanatic ออนไลน์เพราะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรแล้วแต่มีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับรายการ อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไร ส่งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นส่งมาในคอมเมนต์ส่งมาช่องทางต่างๆได้หมดเลย แล้วเดี๋ยวจะพยายามทำให้สำคัญ 2 ก็คือเข้าไปกด follow หรือกดไลค์ Soupper Sub Facebook นะ เพราะข้อมูลทั้งหมดข่าวข่าวรุ่นใหม่ที่ออกการ์ดเกิดอะไรน่าเก็บ ก็จะโดนโพสต์อยู่ใน Facebook Soupper Sub แต่ว่าถ้าอยากซื้อการ์ดอะจะการ์ดเดี่ยวการ์ดเป็นเซตรวมทั้งกล่องในอนาคตจะอยู่ที่เฟซที่ชื่อว่า Soupper Sub Store แตกต่างกันนะ Soupper Sub Store จะเป็นการขายเท่านั้น จะมีตั้งแต่การ์ดเดี่ยวการ์ดเป็นเซตพวกกรอบรูปที่เห็นอยู่ข้างหลัง รวมมาถึงกล่องนะครับอันนั้นคือ Soupper Sub Store สุดท้ายถ้าอยากลอง join break ต้องทำ2อย่างครับ 1 เข้าร่วมกลุ่ม12 Man Group ต้องกด apply เข้ามาตอบคำถามนะ คนที่ไม่ตอบนี่ไม่มีสิทธิ์นะบอกเลย 2 ต้องไป subscribe YouTube 12 Man เพราะอันนั้นอะเบรกทั้งหมดจะเกิดขึ้นผ่านช่องทางนั้น อันนี้คือต้องอธิบายทุกครั้งเผื่อคนไม่เข้าใจ จะได้เข้าใจตรงกันว่าเพจไหนคือเกี่ยวข้อมูลการ์ดเพจไหนคือขายการ์ดเพจไหนคือเกี่ยวกับการเบรกเพราะว่าเราแยกชัดเจน เหมือนที่บอกคนส่งคำถามเข้ามาโคตรเยอะจะพยายามไล่ตอบให้ ทีเนี้ยต้องแยกอย่างนี้ก่อนครับ คือมีคนถามเข้ามาเยอะว่าเบรกคืออะไร อะไรเกี่ยวกับการเกรดการ์ดอันนั้นอ่ะจะทำแยกให้นะว่าเกรดการ์ดคืออะไร เพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่เจาะจงขนาดนั้นยกอย่างเช่น มีคนอยากรู้ว่าไอ้ศัพท์ของวงการนี้คืออะไรบ้างอ่ะอย่างคำถามเนี้ยเดี๋ยวจะไปอยู่ในการอธิบายเพราะมันจะอธิบายตั้งแต่ก่อนเพราะมันจะมีในเรื่องแบบ match worn player worn การ์ดบอลมีกี่แบบ RC คืออะไร เดี๋ยวจะไปอยู่ในอีก segment หนึ่งเพราะว่ามันนั้นเอาคำถามง่ายๆก่อนดีกว่า มีคนถามว่าอยากรู้จะหาซื้อกล่องการ์ดได้ที่ไหน เอาจริงๆนะครับถ้าในเมืองไทยเนี่ยต้องตามกลุ่มการ์ด Facebook โอเค ราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ว่าถ้าลองจริง search พวกการ์ดบอลในกลุ่ม Facebook อะครับจะมีคนขายกล่องเยอะตั้งแต่กล่อง1,400 2,000 3,000 5,000 10,000 20,000 30,000 50,000 เป็นแสนมีหมดแล้ว แต่ว่ากำลังทรัพย์เราเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเมืองไทยยังไม่มีร้านที่เป็นแบบร้านชัดเจนของตัวซุปแบบมีอยู่ แต่ตอนนี้เรากำลังปรับปรุงร้านข้างล่าง แต่ถามว่าเหมือนที่บอกครับว่าถ้าของตัวซุปเองต้องไปที่ Soupper Sub Store อีกหน่อยจะเริ่มลงกล่องให้ หรือถ้าคุณเข้ามาอยู่ในกลุ่มเบรก 12 Man Group แล้วอะครับ ในกลุ่มนั้นอะมันก็จะมีโพสต์กล่องขาย คือกล่องเนี่ยมี 2 แบบ คือให้เปิดไลฟ์เวลาที่เปิดไลฟ์หรือซื้อไปเปิดเอง มีคนถามว่าแบรนด์ Topps น่าเล่นไหม Topps น่าเล่นสิครับ ต้องอย่างนี้ก่อนครับ การ์ดบอลจริงๆ แล้วมันมี 3 ยี่ห้อ แต่หลักๆ ที่คนสะสมกันจะมียี่ห้อที่ชื่อ Panini กับยี่ห้อ Topps แต่ละยี่ห้อย่อมมีรุ่นที่เป็นพระเอกของตัวเองแล้วถามว่า Topps น่าเล่นไหม Topps น่าเล่น แต่ว่ารุ่นของ Topps ที่ราคาดีสุดคือที่เรียกว่า Topps Chrome Chrome คือเหมือนพระเอก พระเอกคือหมายความว่าเมื่อมีตัวนักเตะใหม่ๆ ดัง ๆ แล้วแต่ส่งการ์ด Topps ไปเกรด โดยเฉพาะ Chrome ราคาขายหลังจากที่เกรดแล้วจะแพงมากก็ถามว่าน่าเล่นไหมน่าเล่น ถ้า Topps ยิงก็คือต้องเป็น Topps Chrome ชัดเจน มีคนถามว่า CR7 ถ้าเลิกเล่นราคาการ์ดจะไปไกลไหมขออนุญาตตอบนี้ครับ ปัญหาของ CR7 โรนัลโดเนี่ยมีลายเซ็นมาเกือบทุกรุ่นลายเซ็นเยอะมาก แค่ปัจจุบันเองอะครับ ความแตกต่างความเหลื่อมล้ำของราคาการ์ดโด มี 3 ปัจจัยที่ซุปจะพูดเสมอเกี่ยวกับการ์ดทั้งหมด 1. การ์ดนั้นเป็นลายเซ็น on card หรือสติกเกอร์ไหมคำว่า on card คือเซ็นไปบนการ์ดเลย หรือเป็นสติกเกอร์แค่ on card กับสติกเกอร์ราคาก็จะห่างกันแล้วครับ ต่อมาถ้ามีผ้า ผ้าคือ match worn หรือ player worn ซึ่งมันจะเขียนอยู่ข้างหลังการ์ดนะครับ match worn คือนักบอลคนนั้นใส่ลงแข่งจริงๆคำว่า player worn แปลว่าก็จะใส่ตอนเซ็นการ์ดใส่ถ่ายโฆษณาการตลาด แต่ไม่ได้ใส่ลงแมตช์ปัจจัยที่ 3 คือการ์ดรุ่นนั้นมีคำว่า parallel ไหม parallel คือบางทีมันมีการ์ดดีไซน์เหมือนกันรูปเดียวกัน สมมติ CR7 มันจะมีทับ25ทับ15ทับ10ทับ5นึกออกไหมฮะ เบ็ดเสร็จมันอาจจะมี 50 ใบ ถ้าไม่มี parallel แปลว่ารุ่นนั้นถ้าทับ 20 คือมีแค่ 20 ใบ 3 ปัจจัยเนี่ยจะทำให้ราคามันแตกต่าง เพราะฉะนั้นโดเองเอาปัจจุบันนะฮะ โดบางใบแค่ 3-4 หมื่นบาทก็มี แต่ลายเซ็นโดเป็นล้านก็มี เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือปัจจัย เพื่อตอบคำถามโดเลิกเล่นราคาจะขึ้นไหมโดยส่วนตัวมองว่าไม่ขึ้นครับ จะขึ้นก็ต่อเมื่อโดยที่ไม่ได้แช่งเขาเสียชีวิตหรืออะไรก็แต่เพราะหาลายเซ็นไม่ได้แล้ว เพราะว่ายังไงตอนนี้ลายเซ็นโดมันเยอะต่อให้เขาหยุดเล่นการ์ดเขาก็มีอยู่การ์ดยังมีอยู่มันคือ supply and demand คือความต้องการหรือจำนวนการ์ดที่คนยังขายอยู่ครับด้วยความที่โดมันเยอะที่ขึ้นแน่นอนมันจะกลับไปที่เมื่อกี้ซุปพูดครับคือ 3 ปัจจัยไม่เกี่ยวกับว่าเลิกเล่นหรือไม่เลิกเล่น มันคือปัจจัย 3 อันที่จะทำให้ราคาการ์ดมันแตกต่าง RC คืออะไรเนี่ยอธิบายได้นี่มันง่าย RC ย่อมาจาก Rookie Card ครับ Rookie Card ก็คือว่าการ์ดปีแรกของนักเตะนั้นไม่ใช่แค่รุ่นเดียวนะ ใน 1 ปีนั้น ถ้าสมมตินักเตะกอมีการ์ดเขาอยู่ใน 5 รุ่น ทั้ง 5 รุ่นนั้นก็ถือว่าเป็น RC card ของนักเตะนั้นนะครับ แต่ว่ามันคือ Rookie Card ถามว่าทำไมคนถึงถามถึง Rookie Card เยอะ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสครับ การ์ดแรกยกอย่างเช่น การ์ดแรกของ CR7 หรือโด ทุกวันนี้ถ้าเกรดแล้วชุด Sporting Lisbon นะ ก็ขายอยู่ที่ 2 ล้าน up บาทนะครับ ตัวอย่างมันจะมีโลโก้ RC อยู่อย่างนี้แค่นั้นเอง ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Topps หรือยี่ห้อ Panini ก็มีโลโก้ RC หมดแล้วครับ มันย่อมาจากในส่วนของ Rookie Card การ์ดจำเป็นต้องมีคำว่าโลโก้ RC ไหม ไม่จำเป็นครับ เพราะว่ามีคนยกตัวอย่างว่าการ์ดปาเป้ซึ่งราคาโหดมาก คือรุ่น Panini Select 2017 ไม่มีโลโก้ RC ถามว่าทำไมไม่มี RC เพราะว่ากีฬาอื่นมีโลโก้ RC มานานครับเอ็มบัปเป้เนี่ยยุค 2017 เนี่ยการ์ดบอลยังไม่ได้มีโลโก้ RC แต่ทั้งนี้นั้นเป็นปีแรกที่มีการ์ดเอ็มบัปเป้ในการ์ดฟุตบอล เพราะฉะนั้น 2017 ก็ยัง classify as RC ไม่นับว่า Panini ค่อนข้างมั่วในการลงโลโก้ RC ครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ตลาดจะเป็นคนตัดสินว่าอะไรคือ rookie จริงๆ เพราะบางคนมันมีสติกเกอร์มาก่อนหน้านี้ ยกตัวอย่างจริงๆแล้วเอ็มบัปเป้ก็มีสติกเกอร์มาก่อนในชุดโมนาโกเป็นสติกเกอร์คู่นักบอลอีกคนหนึ่งแต่คนก็ยังมองว่าในส่วนของ main set หรือตลาดหลัก rookie ของเอ็มบัปเป้ก็คือ 2017 ถึงแม้ไม่มีโลโก้ RC อีกเรื่องหนึ่งสำคัญ น้องเขาย้ำมา อย่าลืมกด subscribe นะ ถ้าสนใจในการ์ดบอลอยากดูข้าพเจ้าบ้าพลังเปิดกล่องต้อง subscribe ปกติออนไลน์ Soupper Sub Soupper Sub Store 12 Man จำไว้ 4 อัน โดยเฉพาะถ้า อยากเห็นข้าพเจ้าซุปซิการ์ดบอลตอบบ่อยๆ ต้อง subscribe แต่ทั้งนี้นั้นต้องเรียนอย่างนี้ครับ ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหลาย ๆ ครั้งที่เห็นเวลาตัวซุปไลฟ์ก็จะมีพี่ๆน้องๆที่มาช่วยกันให้ความรู้เพราะหลายคนเก็บไม่เหมือนกันเก็บมานานไม่เท่ากัน มีมุมมองที่ต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นสำคัญว่าเรื่องการ์ดบอลมันไม่ได้มีผิดมีถูกอยู่แล้ว เริ่มสะสมควรทำยังไงดี เริ่มสะสมควรทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะไปอยู่ใน segment แยกดีกว่า ดาวรุ่งคนไหนที่คิดว่าดีครับ ยากโคตร มันแล้วแต่เราเต็งดาวรุ่ง หรือคำว่า rookie มันแยกเป็น 2 แบบ ขออธิบายอย่างนี้แล้วกันฮะ ยกตัวอย่างเช่น ดาวรุ่งที่ดังแล้ว หรือแบบที่ทุกคนรู้จักการ์ดราคาไปไกลแล้ว ชัดเจนเห็นภาพฮาแลนด์เอ็มบัปเป้สองคนนี้จะเห็นภาพสุด ลงทุนได้ไหม ได้ ถ้าเราคิดว่าเขาจะเก่งกว่านี้ ยกอย่างเช่นตอนนี้ฮาแลนด์มีข่าวไปมาดริด ถ้าไปมาดริดเล่นดีโคตรราคาการ์ดต้องไปต่ออยู่แล้วครับ แต่ปัญหาคือซื้อการ์ดฮาแลนด์พูดถึง rookie card หรือการ์ดปีแรกของฮาแลนด์หรือเอ็มบัปเป้นะ ถ้าคุณซื้อตอนนี้ราคามันแพงมากไงครับบุนเดสลีกา Chrome คือหนึ่งในการ์ด RC ของฮาแลนด์ถ้าเกรด 10 แล้วต้องมีแบบ 30,000 40,000 ขั้นต่ำ นี่คือขั้นต่ำนะ จนไปถึงหลักล้านมีหมด เพราะปัญหาที่ 2 ถ้าย้อนกลับมาแล้ว ถ้าเราไม่ลงทุนใน rookie ที่เหมือนดังแล้วล่ะ มันก็จะเป็นเหมือนที่คนเล่นเบรก หรือฝรั่งหรือคนไทยหลายคนก็ต้องไปเต็งไงครับ ว่าใครจะเก่ง ยกตัวอย่างเลยไม่ได้พูดว่าควรลงทุนนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิด แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าตอนนี้เขาตามหาใครบ้างในเชิงของ rookie หรือดาวรุ่งมูโกโก้ของดอร์ทมุนด์เบลลิงแฮมดอร์ทมุนด์เช่นกันเปดรีบาซ่าหรือสเปนมุเซียล่าของบาเยิร์นรวมไปถึงกราเวนเบกของอาแย็กซ์กับเนเธอร์แลนด์อันเนี้ยคนตามหาเยอะระดับหนึ่งแล้ว ค่าเบรกแพง ค่าการ์ดแพงขึ้นมาแล้ว หรือแม้กระทั่งตอนนี้เมาท์คนก็ตามหาเมสันเมาท์แต่ว่าไม่ได้แพงเท่าฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้ถ้าเรียกว่านี่คือประมาณแบบเกรด B แล้วกัน สมมุติว่าดาวรุ่งเกรด A คือเอ็มบัปเป้ฮาแลนด์ถ้าคุณเป็นคนที่ดูบอลคือ A ฉันไม่อยากซื้ออยู่แล้วเพราะแพงต่อให้อนาคตมันขึ้นชัวร์ B การ์ดก็เริ่มไปไกลแล้ว คุณก็ต้องไปหานักเตะที่สมมติคุณเต็งว่าจะเก่ง ยกตัวอย่างเช่น ก่อนหน้านี้เคยมีคนเต็งว่าคูลูเซฟสกี้ของยูเว่กับสวีเดนจะเก่งไอแซคกองหน้าของสวีเดนและโซซิดัดจะเก่ง ขออนุญาตเรียกว่ากรุ๊ป C แล้วกัน ถ้าคุณกว้านซื้อตอนนี้ไม่ว่าจะเกรดหรือยังไม่เกรด ถ้าเก่งขึ้นมาเกิดมันเทพขึ้นมา คุณก็จะโคตรคุ้มเลยครับ แต่ความเสี่ยงคือถ้าซื้อฮาแลนด์หรือปัปเป้ มั่นใจได้แน่นอนว่าราคาการ์ดมันไม่ลงเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนติดลมบนไปแล้ว แต่ว่าถ้าซื้อเกรด B แล้วไม่รุ่งก็เสี่ยง ซื้อ C ยิ่งเหมือนคุณเต็งว่าใครจะเกิดขึ้นเลยครับ อันนี้คือวิธีการคือเหมือนที่เคยพูดในแรกว่าถ้าดูบอลถ้าชอบการ์ดบอลอ่ะลองดูว่าไอ้คำว่านักเตะที่เราคิดว่าจะเก่งครับไม่จำเป็นต้องเป็นเกรด A คือปัปเป้ฮาแลนด์ไม่จำเป็นต้องเป็น B ด้วยซ้ำลองเต็งดูว่า C ใครจะเก่งล่ะ คุณก็จะถือว่าลงทุนน้อย ถ้าเจ็บว่านักเตะคนนี้มันไม่ดังก็จะไม่ขาดทุนเยอะเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าตอบคำถามแล้ว การ์ดฮาแลนด์น่าเก็บไหมแพงไหมการ์ดฮาแลนด์แพงครับน่าเก็บไหมน่าเก็บครับ แต่ว่าเหมือนซุปเคยบอกไปแล้วว่าส่วนตัวจะเก็บเฉพาะการ์ดที่เป็น RC แรกของฮาแลนด์ครับ ปี 2 ปี 3 สุดท้ายมันขึ้นไหม ขึ้นแต่มันจะขึ้นไม่แรงเท่าการ์ดปีแรก เพราะนั้นถ้าคุณคิดจะควักเงินซื้อฮาแลนด์ซื้อการ์ดปีแรกหรือ rookie card ไปเลย แล้วรอให้ฮาแลนด์มันเทพ ถามว่าแพงไหมเหมือนที่บอกแพงโคตรถามว่าในส่วนตัวคิดว่าขึ้นไหม ขึ้น เพราะตอนนี้เองยังเล่นอยู่ดอร์ทมุนด์ไม่ใช่ทีมใหญ่ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดสมมติฮาแลนด์ไปหรือมาดริดหรือแมนยูไปทีมใหญ่ขึ้นนั่นเอง ราคาก็จะขึ้น ถ้าเกิดวันหนึ่งฮาแลนด์ได้บัลลงดอร์ก็จะขึ้น เกิดยิงเยอะนู่นนี่นั่นก็จะขึ้นเพราะถามว่าน่าเก็บไหมน่าเก็บ แต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับ จะไม่ไปซื้อปี 2 ปี 3 ปี 4 หรือปีอะไรก็แล้วแต่จะซื้อปีแรกของฮาแลนด์เลย ถ้าจะวัดในส่วนของฮาแลนด์อยู่แล้ว การ์ดรุ่น Chronicle มีสิทธิ์ราคาตกไหม เพราะเห็นตรงเกิด run สูง มีสิทธิ์ครับ กลับไปที่เมื่อกี้พูดแล้วว่าการ์ดยิ่ง run เยอะ ไอ้คำว่า run คือคำว่าทับเท่าไหร่ สมมติทับ 400 ทับ 500 การ์ดยิ่ง run เยอะ แปลว่าการ์ดมันมีเยอะ ราคายิ่งน่าจะลง การ์ดยิ่ง run น้อยหรือทับน้อยแน่นอนฮะมันต้องแพง เพราะนั้นถ้าการที่ Chronicle สมมติยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ มีลายเซ็นของบาติสตูต้าทับ 400 หรือ 299ผมจำไม่ผิดแน่นอนราคามันก็ต้องลงเพราะมันมีเยอะจัดเทียบกันถ้าเกิดการ์ดเจอราร์ดใน Chronicle มีแค่ 14 อย่างเงี้ยยังไงราคาก็ไม่ลงเพราะมันมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นการที่ run เยอะแน่นอนทำให้ราคาลงครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบได้เลย มีคำถามหนึ่งอันนี้น่าสนใจ ถ้าหลาย ๆ คนเคยดูการเบรกหรือเปิดกล่องอะครับ การ์ดที่มันบางมันมักจะโค้ง หรือถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า warp card warp card ไม่ classify หรือไม่นับว่าการ์ดมัน damage หรือเสียนะครับการ์ดโค้ง เวลาส่งเกรดไม่ทำให้คะแนนเกรดต่ำลงเพราะการ์ดมันโค้งครับ อันนี้สามารถไปหาข้อมูลได้เพิ่มเติม เป็นภาษาอังกฤษเยอะเลยในพวก forum หรือกลุ่มของฝรั่งพูดเรื่องนี้เยอะ แต่การ์ดโค้งสั้น ๆ เลยครับไม่ classify หรือไม่นับว่าเป็นการ์ดที่พังหรือเสีย แล้วก็ไม่มีผลกับการส่งเกรด เพราะนั้นอันนี้ก็ถือว่าตอบแล้วเบ็ดเสร็จชิวๆแค่นี้ก่อนก็ได้ นานละ ไม่ต้องห่วงฮะ ส่งคำถามเข้ามาได้เรื่อยๆ ยังไงก็ทำต่อ ยังไงก็ตอบให้เรื่อยๆ เพราะตอนนี้เองคำถามก็ค้างอยู่เยอะ รวมไปถึงเหมือนที่บอกหลายคนอยากรู้ว่าเบรกคืออะไร การ์ดบอลควรเริ่มสะสมยังไง เดี๋ยวจะทำอีกหนึ่ง EP ที่พูดแต่เรื่องนี้เลย เป็นเหมือน basic การเริ่มต้นให้คนที่เริ่มเข้ามา เพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้คนเข้ามาเยอะมาก ก่อนลา 2 ข้อครับ2อย่าง 1 จะซื้อจะขายอะไรตอนนี้ระวังครับ วงการมันใหญ่ขึ้น การ์ดมันใหญ่ขึ้น คนฉวยโอกาสย่อมมีเยอะ ใจเย็นๆ เช็คดีๆ เวลาที่จะมีคนขายการ์ดเรา หาข้อมูลดีๆ อย่าเพิ่งไปรีบหลวมตัวซื้อ เพราะคนฉวยโอกาสมีเยอะจริงๆ อันนี้ย้ำจริงๆครับ อย่าเพิ่งรีบบุ่มบาม ซื้อโดยเฉพาะกับคนที่เรายังไม่มีข้อมูลอะไรเยอะ ระวังจริงๆ เพราะตอนนี้มันเกิดขึ้นเยอะมากนะ วันที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็มีกรณีคนติดต่อมาเต็มเลยว่ามีคนโดนโกงโดนหลอกโดนอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ระวังจริงๆ 2. การ์ดบอลทั้งหมดมันเป็น nice to have ไม่ใช่ must have คือมีก็ดีแต่ไม่จำเป็นต้องมีครับ เพราะฉะนั้นจะเบรกจะซื้อให้อยู่ในสิ่งที่เราคิดว่าสมควรกับเราทั้งนี้นั้นอย่าลืมติดตามฟ a นติกออนไลน์ อย่าลืมติดตาม Soupper Sub สำคัญสุดจะทำเกี่ยวกับซุปซิปการ์ดบอลชื่ออยู่เนี้ยซุปซิปการ์ดบอลเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นส่งคำถามเข้ามาเลย ว่างจะตอบให้จะทำรายการอย่างนี้เยอะๆ จะได้เอาข้อมูลไปแชร์กันไม่ได้เปรียบใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ส่งเข้ามาได้ครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งหมดที่พูดไปแล้วหลายรอบ วันนี้ไปก่อนแค่นี้ครับ สวัสดีครับ